ลองรถหน่อยดิคันเนี้ย
ได้ครับน้องเลิฟ พี่นายพี่ชายอย่าลืมจูนใหม่ให้ผมนะจะรอก่อน
พี่เลี้ยงซื้อหรอครับร้อยบิตของครับ
จะมาแล้ว
กูยืมหมดอ่ะ โอ้ยคันนี้ก็แรงนี่ทรงแบบน่าจะแรงอยู่นะนี่ โอ้ หล่อที่ผ่ายคันเนี้ย พี่เอิญหอมครับ
เหมาะกับแกนะคันนี้
อุ้ยแต่มันเอ้ย มันเรียกว่าไงวะ มันแบบมันลอยๆอ่ะเวลาเลี้ยวอ่ะเนี่ยเห็นปะ
แรงเงินแรงเงินแรงเงิน
ตูดมันปัดอ่ะ
ข้องหมู ข้องหมู
โอ้โคตรไกล
เนี่ยนะ
ไกลจัด
กระดกเนินอ่ะ พี่มันเทก่อน
คอกหมูเสาร์อาทิตย์ let's go
มาเลย
เยสมันรถแบบดิฟอ่ะ คันเนี้ย เดี๋ยวทีจะดิฟทีอ่ะ ไปแลกเงินไหมพี่ไปแลกเงินไหม พี่ไปแลกเงินกันไหม
จะไปเหรอไปเด็ก
ไป ไป
ได้
คันนี้มันต้อง
เลี้ยวไหนวะเนี่ย
กูกด S 2ทีอะ S ไอเวท
เออมันเลี้ยวแบบดิฟๆหน่อยนะพี่
3 4อะตูดสะบัด
ไปเหรอ
ใช่ใช่รถสีขาว
ตู้คันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
เยอะ
คันนี้เลี้ยวดีกว่า
คันเดียว
แต่คันนี้เบรกไม่ค่อยดีใช่ป่ะพี่มันเบรกไม่ค่อยอยู่ป่ะ
จิ๋วเข้ามาได้จุด
ขนาดคันนี้เหรอ
ใช่
อยู่ไม่อยู่นี่กำลังจะถึงมารถสี่
ตอนแรกเบรกดีอ่ะ เขาแก้
แล้วเหรอ
ผ่านหน้าคุก
เก่ง
ถ้านอกเมืองมันจะช้าดิ
ใช่ใช่ใช่ คันนี้ต้องในเมืองนะพี่
เก่งถึงแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห
พี่จะถึงแล้ว
แต่รถมันก็ไม่ค่อยเบรกหรอกขับอ่ะ
ต้องเข้าเสาร์อาทิตย์แล้ว
500มีให้เห็นนะคันเนี้ย
เบรกไว้บูทเฉยๆใช่ป่ะ
อ้าวแรก
โอเคถือว่าสวยโอเค
เที่ยวไวจังวะ
ไง เอ๊ะมาตินลีอยู่ไหน
มันแรงบูทครับพี่เมื่อกี้
แอบอยู่เมืองบนไง
แต่เวลาทางตรงแบบนี้มันก็จะแบบไอ้เนี่ย โอ้ บูธคันนี้แม่งพุ่งจัดอ่ะพี่ผมบอกเลย500มีให้เห็นนะคันเนี้ยพี่ไนท์
ถ้าบูทจะ
ใช่
มาติน
เวทอยู่ไหนเวท
กำลังกลับไปกันละพี่วินเทจ
มาลองรถข้างหน้าคุกดิหน้าคุกเจอกันหน้าคุก
ข้าวก็ดินน้ำมันเลยเป็นแล้ววะเนี่ย
เวท
พี่ปรับ
เวทเรียกมาหน้าคุกได้ป่ะเวทหน้า
กำลังไป
ลองรถ
ผมว่าพี่ต้อง
ปรับเต็มกราฟ
ผมว่าพี่ต้องส่งให้พี่เปาเขาส่งช่างมาดูแล้วแหละน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วแหละ
เนี่ยอะไรเลย ดินน้ำมันเลยอะตอนเนี้ย
มีปัญหาบางอย่าง
พลัง4094นะอาจารย์
ก็สูนยังกึ่มมาตอนเนี้ยแต่เบสแรงอยู่นะแต่ดินน้ำมัน
setting เปล่าอาจารย์
ติ้งปกติอะ setting เวทอะ
ไปน้องชายรับเลยให้พี่นายรับ
กินหาย
ป้าไม่เห็นรถ
3 2 1ไป
น้ำมันหมดเลยตอนเนี้ย
หรอ โอ้เขาเริ่มมาแล้วพี่ออกตัวช้าหน่อย
ก็
กี่โมงอ่ะ
งานร้านเหรอ49 49อีก15 นาที
แซงแล้ว
ไม่ติดเลยวะ
บูทแม่งโคตรแรงเลยคันนี้
อันนี้ขอร้องด้วยนะ
ขับรถมาผิดคันเหรอวะ แบรี่เราตามรถมาผิดคันมา
ตามไรแข่งปะล่ะคันเนี้ยแข่งเปล่า
ไอ้เหี้ยแตะไม่ค่อยจะติดอ่ะบูธอ่ะโอ้ห่วย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยเฮียเมื่อกี้มันจะแตะ500อยู่แล้วพี่
มัน49499อยู่
เออเฮีย
ขาดไป1 กับ 5
ใช่เหรอ500แล้วเหรอเขาบอก500แล้วนะเมื่อกี้อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ลองเลี้ยวแบบขับมาแรงๆแล้วเลี้ยวดูดิเวท เลี้ยวเลย
เออ ต้องขับบ่อยๆนะคันเนี้ยโกงที่ผายเลยถ้าได้อุ้มอ่ะ
เออ
เห็นมาตินไหม
ตกแมปไม่มีใครช่วยผมสักคน20 นาที
โอ้
ใครทำ
โอ้พี่อยู่กระดาษกลางน่ะ
มาตินเจอเลเวลล่างได้ไหม
ที่ไหนพี่
ไอ
ลองแลมโบ
ผมจะหมดไฟแล้ว
เมืองเราเป็นอะไรก็ไม่รู้
ทำไงดี
แลมโบพี่กินคือคันไหนอ่ะพี่ไหน
เมืองเราเป็นอะไรก็ไม่รู้
แลมโบพี่กินอ่ะเขามีด้วย
เห็นรถด้วยนะบางทีอ่ะ
ไฟเอ็มเพื่อน เป็นที่ไฟเอ็ม
โอ้โหคันนั้นผมลองละ
ไปเอ็มเน่า
อย่าให้ผมขับเลยขับตอนโกอ่ะ
เจอที่ไหนพี่เวน
กูอยู่นอกเมืองดีกว่าว่ะเดี๋ยวแคสป่ะ
คันนี้ถ้าเกิดนอก
มาตินเจอเลเวลล่างมาติน
ดีเท่าไหร่
ได้เลยพี่
ช้า
ของระบาย
พี่เวนเนต
ที่เรา
ใช่
ลองเลี้ยว
เวลาแบบ
ลองเลี้ยวสี่มุมนี้ด้วยดิสี่เลี้ยวเนี่ย
ตรงไฟแดงแยกแลนด์มาร์ค
เฮ้ยรถใครวะพวกเราเปล่าวะพี่ พี่นายมีกล่องไหมพี่
ไม่มี
10 นาทีนะงานร้านอีก10 นาทีงานร้าน
แลนด์มาร์คเวสลองรถเวสไฟแดง
ใช่ผมมาถึงแล้วพี่
ไอ้คันกลางเนี่ยแดกกูบอกเลย
ก่อนได้ไหมกำลังไป
ไอ้คันกลางเนี่ยแดก
โอเคเขาลอง
บูทไหมเนี่ยเล่นแบบบูทไหมเนี่ย
บูทดิบูทดิ
รถเบสรถพี่จิ๋ว
เออมีแต่คนรถแรงๆกว่าป้าว่า
เอายังอ่ะ1 2 3ไป
ขนเนื้อพอไปแซงคนได้ไหมพี่ ขนแกง
ไอ้เหี้ยสภาพรถผมน่าจะไม่ไหวน่าจะสู้ใครเขาบ่ได้อะ รถขนแกง
ไปไหนวะรถเพจโดนชน
โดนชนไอ้เหี้ย
กระเป๋าอะไร
เราจะโดนทางแบบเนี้ยนะพี่นะทางแบบไม่มีหลุมไม่มีเนินอ่ะเราจะโดน
เหลือ265รถมันพื้นฐานอยู่แล้ว265นอกเมือง
ดูเดี๋ยวไอ้แลมโบพี่กรณ์อ่ะเดี๋ยวมันมาละผมไปขับมา
ทำไมอีกไกลโดนแน่
พี่ผมครับ
ขากลับอะโดนแดกยับอะ
เอานี้ไปก่อนเอาไปขับแลมโบก่อน
คันผมเหรอ เออเดี๋ยว
เลยพี่เปิดโหมดตะโกนนะ
นาทีงานร้านอีก9 นาทีงานร้าน
พี่จิ๋วนะพี่จิ๋ว
เอางี้พี่เห็นแอร์บอกข้างล่างไหมพี่เห็นแอร์บอกข้างล่างไหมพี่เวน
เออท่านนี้20ไปนะ20 20
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
20ไม่พี่จริง
มันไม่ตรงกันผม20แล้วเมื่อกี้
เอาดี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ชิงไฟแดงเลยเนี่ยเหมือนชีวิตจริงจัดเลยนะอย่างเงี้ย
แล้วถ้ามีคนใส่รองเท้าเรานี่เอาไง
ใครวะเนี่ย
คู่ละ5 ละ5 แสน
นับเลยไอ้นี่นับนี่ไม้มึงดังอ่ะ
พี่เห็นข้างล่างพอเฮียพี่เห็นข้างล่างไหมพี่เวน
ไม่เอามันไม่ตรงกัน
ได้มา3 2 1
จะเอารองเท้าไปชุบน้ำเตะมันจนกว่าจะแห้งอ่ะพี่บอก
ไม่ถ้าเราไปได้มาล้านหนึ่งเราก็ไปลงของใหม่ได้อีกเยอะนะพี่อย่าลืม
เอาป่ะเนี่ย เท้าเราอยู่นะ
เดี๋ยวเราแบบ
ว่า R8 แปลก
ของเรา
ยาวนะยาวอย่างสุดทางนะ
ที่เบรกบูทไม่ได้เลยไปเรื่อย
สุดทางเลยนะ
ไม่เบรกดิไม่เบรก
สุดทางเลยนะ
สุดทาง
มีคนมันติดไอ้เหี้ย
ๆคนเบรกบูทหน้านี้
ไปน้องเวท
ยี่แบบรถกระชากเกิน
กดไม่ติดเลยอะพี่รอบเนี้ย
ยังแดกไอ้คันม่วงยังไม่ได้เลยนะ
พี่จิ๋วผมชีวิตจริงตายนะผมตายนะพี่
นี่ครับไอ้เด็กครับ
ไปขับแลมโบอะ
เวทไปเบิกแลมโบดิเวทไปเบิกแลมโบดิ
เออเอาแลมโบแล้วหน่อย
ทางลำนะชีวิตจริงหัวขาดแล้วนะ
เบิกแลมโบดิพี่ขับแลมโบ
เขาบอกว่าสุดทางไม่ใช่หรอพี่
ทางก็ทางสุดอ่ะ
เสียงเท่อะเวทตอนแรกเสียงมันโคตรเบาเลย
ใช่เหรอ
เออตอนแรกเสียงมันเบา
แต่อันนี้ก็ดังเลยนะพี่อันนี้ดังแบบลั่นเลยอะ
เออมันยังเล้าเนี่ยขับแล้วมันจะได้ตื่นหน่อย
พี่ไนท์ผมเองคันเนี้ยแลมโบอ่ะเดี๋ยวผมเองพี่ชาย
ต้องขับดีเวทพี่จูนใหม่อะ
แลมโบเท่กว่าใช่เหรอผมว่าแม็กแม่งหล่อกว่านะคันนี้แม่งเสียตรงตูดป่ะผมว่า ถ้าตูดมันดีๆผมว่าหล่อชิบหายเลย ผมไม่ค่อยชอบตรงตูดอ่ะ มันเปลี่ยนไม่ได้ละ
งั้นร้านกี่โมงอ่ะพี่
ผมอยู่ที่เดิมพี่
6 นาที
ร้านแรก
อยู่กลางเลย
แพลวนะไปร้านแพลวนะ
ก่อนนะพี่
อันนี้รวมรถประมูลปะเนี่ย
ร้านไหนก่อนอ่ะ
แม่งโคตรเสียงดัง
ร้านไหนร้านแรก
DG พาว60 SF
DG พาวส่วนนี้ครับโอเคพี่
ต่อมาอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงก็เป็น JK แดงแล้วก็ปูน
แม่งมามันจะมาลื้อกูพาวอ่ะพี่
พี่เอ้ยพี่วินเทจอยู่ไหนพี่วินเทจ
ว่าไอ้
บีซีเขามารอร้านเผานะพี่
พอยต้ากดงั้นเลยใช่ไหมล่ะตอนมัน
เอาแล้วเหรอยังเพิ่งเนี่ยเอายัง
ใช่ใช่
นับเลยพี่ไนท์นับเลยตะโกนเลยนะพี่
เอามาก็ได้นะพี่ดา
หนึ่งสอง
ร้านไหนมาติน
มาตินเราจะไปหวัน
บูทไหมเนี่ยบูทไหม
เผา
ไม่บูทดิไม่บูท
ไม่บูทนะสรุป
เอาก่อนเดี๋ยวโดนลื้อไปติ
คนบูทไม่เป็นหน่อย
เป็นไปได้อะอย่างที่บอก
ร้านพาวรู้สึกจะมีฮืมนะ
เรามีเวลาใช่ไหมเรา
โอ้ยเหี้ย
ไป
ก็ได้
แลมโบกูว่าเอาอยู่นะเนี่ย
พาขอตี
ไอ้เหี้ยไม่ได้บูทนะเนี่ย
มารวมตรงนี้คืออะไรพี่มารวม
โอ้ย
นับคนก่อน
ไอ้เหี้ยคันนี้ก็ลั่นอยู่นะ <laughs> โดนคันเก่ากูหน่อยโดนคันเก่ากูหน่อย
มีสองคนในรถคันนั้นมีเท่าไหร่อ่ะ
ปาขอตีแปด
ต้ามีกี่คนพี่ต้า
อันนี้มีคนเดียว ตีเป็นสองสี่ร้านขาดสี่เลยพี่ร้านเผา
อีก3อีก4 นาทีรวมเร็ว
ไปช่วยก็ได้ร้านเผา
แรงไป
เอ้ยเอา R8 ให้ผมขับดิ R8 อะเรียก R8 ให้ผมขับดิ
R8 R8 เอามาสลับกับขับ
มาพี่นายแป๊บนึงพี่มาดีเดี๋ยวกลับไป
เอแล้วเบสน้อง
R8 อ่ะไม่อยากขับ R8 อ่ะ
ลั่นพี่ผมไม่ได้บูทนะเมื่อกี้
ใครอ่ะ R8 ประมูลปะ
ไม่รู้เลี้ยวอะแต่ว่าทางตรงแรงอยู่อะ
เลี้ยวดีกว่าเดิมปะล่ะเลี้ยวอะ
ร้านไหนพี่เก่งร้านไหนพี่เก่ง
เอ้ยผมลองขับ R8 หน่อยพี่ไปขับแลมโบผมก็ได้
ขอเพย์บอย
กำลังไป
ธรรมดานะ
ที่ใหญ่มา
ใช่ใช่
กำลังไปกำลังไปอยากเดินลื้อของแก๊งใหญ่ๆบาย
ปีซีเต็มสล็อต
จริงครับจริงกำลังไป ไปสอง
ในขอลองขับได้ไหมขอลองขับได้บักเกอร์ไปนั่งในบักเกอร์ เกอร์นำนะ
โอ้ยเหี้ยทางแม่ง รถเต็มว่ะ
เจอนับเจอ
หนึ่งสองสาม
มีฮึมนะ
เผาหึมนะเผาหึมนะ
โอ้โห
อะไรก็ได้
ไม่เขาไม่ได้ตั้งหลักไปพี่กี
ไม่บูนะไม่บูนะ
ยิงตกเลย
อาแปดรถกาชา โดนอาแปดรถกาชาหน่อย
เอาล่วง
ลวงมัวมันอ่ะ
ไกลเกิน
เหี้ยโคตรเก่าอ่ะไอ้เหี้ย
อัน เออไม่ได้เอาไว้เป็นมึงขับรถเคี้ยอะไรมึงเนี่ย
อุ้ยเหี้ยชน พี่ไนท์เจอหลัดกลางนะพี่ไนท์พี่
งั้นเก่งเฝ้าแถว JK กับแดงนะยังไม่ได้ไปลงงั้น
ล่วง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 
นะไอ้คูดอ่ะไอ้คูดอ่ะ
คุณน่าจะลงรถป่ะไม่เห็นชื่อ
ปูนตีเต็มยังอ่ะ
เอาเต็มแล้วพาเต็มแล้ว